พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมพันตำรวจโทภูเนศ ภูเนศบดีจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานรุ่นที่ 3/66 สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพ็ญระพีสิริจิรโชติจิตอาสา 904 หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่ 4/62 เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ค่ะ
ครับพี่ปูครับวันนี้โครงการจิตอาสาพาเที่ยววันนี้เหมือนเช่นเดิมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดังเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเที่ยวในจังหวัด
เข้าวัดอีกแล้ว
เข้าวัดอีกแล้วในจังหวัดพิษณุโลกนะครับวันนี้มาที่วัด
ใช่ค่ะ
ศรีสุคตนะครับศรีสุคต
ศรีสุคตค่ะ เป็นวัดที่ ไม่ได้หลงเหลือความเป็นวัดที่มีพระพุทธพระสงฆ์อยู่ในวัดแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
ซึ่งเป็นโบราณสถานเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในกำแพงเมืองกำแพงพระราชวังจันทร์ค่ะ
ของพระราชวังจันทร์ ครับอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้
ใช่
นะครับซึ่งเป็นวัดโบราณนะครับวันนี้ทางจิตอาสา
ใช่
904 ผมและพี่ปูนะครับแล้วก็น้องตุ๊กตาช่างภาพนะครับจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปชมโบราณสถานณที่อย่างนี้ท่านใดมาจังหวัดพิษณุโลกกราบหลวงพ่อพระพุทธชินราชแล้วนะครับพี่ปูอยู่ทางทิศไหนครับของแม่น้ำน่าน
ค่ะ อยู่ทางฝั่ง
ทิศตะวันตก
ทิศตะวันตกของแม่น้ำน่านซึ่งฝั่งโน้นก็จะให้ทุกคนมองเห็นภาพพิษณุโลกฝั่งทิศตะวันออกของแม่น้ำน่านก็จะเป็นวัด
นะครับ พระพุทธชินราชครับ
พุทธชินราชมาฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของส่วนราชการศาลากลาง
แล้วก็
ซึ่ง เดิมๆของที่นี่นะตรงนี้ก็ยังเป็นสำนักงานที่ดินเก่าด้วยใช่ไหมคะ
ที่ดินเก่าครับแล้วก็ฝั่งซ้ายมือครับที่เป็นพระราชวังจันทร์ก็คือเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับก็คือเป็นโรงเรียนพิษโลกพิทยาคมเก่านะครับตรงนี้ก็คือวัดศรีสุคต
ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ไม่ใช่ที่เราจะพามาชมวัดอย่างเดียวนะคะวันนี้เรามา พร้อมกับ
กำลังพล
กำลังพลจิตอาสาของที่
จาก ตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ได้มาร่วมกันทำจิตอาสานะครับใน
พัฒนา
พัฒนา
ในเมื่อเรามาเยี่ยมชม ที่วัดแห่งนี้แล้วเราก็จะมา ทำความสะอาดของที่นี่ให้ดูสะอาดสะอ้านและให้สวยงามแก่นักท่องเที่ยวนะคะ
ครับ
ซึ่งขณะนี้ก็อาจจะมีวัชพืชขึ้นบ้างนะคะเราก็มาช่วยกันทำค่ะก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวจะให้พี่ภูพาชมบริเวณส่วนของที่เป็นวัดศรีสุคตก่อนนะคะไปค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับครับครับ ครับ ท่านผู้ชมพร้อมยังครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะพา
ค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับไปเยี่ยมชมโบราณสถานวัดศรีสุคตเชิญเลยครับ
ค่ะ นี่เลยที่แรกเลยตรงนี้อะไรคะเนี่ยพี่ภูคะ ที่แรกตรงนี้ที่เห็นอยู่นี้คือ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ พี่ปูครับ ที่เห็นตรงนี้ก็คือเป็นสันนิษฐานว่าเป็นวิหารเก่านะครับเป็นวิหารเก่าของ เป็นโบสถ์เก่านะครับของวัดศรีสุคตนะครับเพราะว่าวัดศรีสุคตเนี่ยนะครับเดิมทีนะครับเดิมทีสันนิษฐานนะครับสันนิษฐานว่าสร้างนะครับเป็นข้อสันนิษฐานเฉยๆนะครับเท่าที่ผมค้นคว้ามาก่อนที่จะมีพระราชวังจันทร์อีกครับพอมีพระราชวังจันทร์ก็ได้บูรณะนะครับตรงนี้เดิมทีสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นโบสถ์เก่าครับพี่ปูครับท่านผู้ชมครับตรงนี้น่าจะเป็นโบสถ์เก่าเพราะว่ายังหลงเหลืออยู่เป็นฐานของพระประธานนะครับ ฐานของพระประธานผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตขึ้นนะครับ ฐานของพระประธานแล้วจะมีเสาวิหารโบสถ์นะครับแล้วก็ข้างในก็จะเป็นเสาต่างๆนะครับเป็นวิหารที่กว้างนะครับไว้สำหรับประกอบพิธีกรรมนะครับพี่ปู พี่ปูเข้ามาเลยครับ
ค่ะ
จะได้มาดูนะครับว่า วิหารนะครับก็จะเป็น หินศิลาแลงนะครับเป็นหินศิลาแรงเก่านะครับเป็น เราจะเห็นความเก่าได้นะครับสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างในสมัยพระบรมไตรนะครับไอ้ตรงนี้ไม่แน่ชัดนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีข้อมูลชัดเจนกว่านี้ก็กรุณาส่งมาได้นะครับเพราะว่าผมเองก็ไปค้นคว้ามาก็สันนิษฐานเฉยๆนะครับเพราะว่าลักษณะใกล้เคียงกับของวัดจุฬามณีซึ่งวัดจุฬามณีนี้ฝั่งทิศใต้จะสร้างสมัยพระบรมไตรโลกนาถครับ
ค่ะนอกจากร่องรอยของตรงนี้ของวัดศรีสุคตแล้วเรายังจะมีในส่วนของเจดีย์อีกใช่ไหม
ยังจะมีเจดีย์ก็คือด้านหลังนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหลังนะครับจะเป็นมหาเจดีย์
เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆเลย
ไปดูใกล้ๆก็ได้ครับแต่เดี๋ยว พาท่านผู้ชมไปดูตรงที่จุดวิหารก่อนนะครับ
มา
ที่สันนิษฐานนะครับตรงนี้น่าจะเป็นเสาโบสถ์นะครับเป็นเสาโบสถ์แล้วก็สันนิษฐานว่า ตรงนี้น่าจะเป็นที่ตั้งของพระพุทธรูปแต่ตอนนี้ไม่เหลือร่องรอยพระพุทธรูปแล้วนะครับ ก็น่าจะสร้างอยู่ที่ พุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 21 นะครับพี่ปูเป็นข้อสันนิษฐานนะครับยังระบุ ปีปศที่แน่นอนไม่ได้ นะครับตรงนี้
เหมือนอันนี้เป็นความสงสัยส่วนตัวนะเหมือนคนสมัยก่อนอะเวลาสร้างอะไรทุกอย่างมันจะแบบหายไปหมดแล้วแต่วัดเนี่ยยังคงอยู่แสดงว่าเขาสร้างแบบในส่วนของวัดของวิหารเนี่ยแข็งแรงมากนะคะ
แข็งแรงมากครับเพราะคนสมัยก่อนนะครับอย่าลืมว่า กรุงสุโขทัยนะครับก่อสร้างขึ้นมาประมาณปีพุทธศักราชที่ 1800 ถึง 1900 นะครับหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไป 1,900 ปีแล้วนะครับคำว่าศรีสุคตนะครับพี่ปูก็คือคำว่าสุคตเนี่ยมาจากคำว่าสุแปลว่าดีนะครับคตก็คือก็ตะก็คือทางที่ไปแปลว่าผู้ที่ไปดีแล้ว จริงๆก็เป็นตัวแทนพระพุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้าเราใช้คำว่าตถาคตนะครับท่านผู้ชมนะครับคำว่าศรีสุคตก็คือผู้ไปแล้วด้วยดีวัดศรีสุคตก็คือวัดผู้ไปแล้วด้วยดีไปในทางที่ชอบผู้มีวาจาชอบนะครับเป็นภาษาบาลีโบราณนะครับสุคต เวลาเราสวดมนต์ก็เป็นสุกโต นะครับตรงนี้นะครับเชิญเลยครับเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ไปดูนะครับดังมหาเจดีย์ด้านหลังครับ
ไปกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาถึงที่เจดีย์ก่อนที่จะไปถึงเจดีย์ก็มาสะดุดอยู่จุดเนี้ยตรงนี้อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรคะ
ท่านผู้ชมครับตรงนี้ก็สันนิษฐานนะครับว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าเจดีย์ลาย
อ๋อ
เจดีย์ลายนะครับประติมากรรมเป็นมุมสี่เหลี่ยมย่อมุมนะครับท่านจะเห็นว่าเป็นมุมสี่เหลี่ยมย่อมุมก็คือเป็นเจดีย์ที่ล้อมรอบมหาเจดีย์
อืม
นะครับมหาเจดีย์เราจะเห็นเป็นตรงนะครับตรงนี้
อืม
เชิญพี่ปูเข้ามาทางนี้เลยครับ
ได้เลยเราก็
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับลกหน่อยนะครับ
ลุยกันไปเลยนะคะ วัดก็คือ
วันนี้ก็เลยได้มาพัฒนากัน
เดี๋ยวเราก็จะมาพัฒนากัน
นะครับ เดี๋ยวมาพัฒนากันนะครับเพราะว่ายังคงสภาพเดิมๆไว้นะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ทรงเจดีย์ก็เหมือนระฆังเหมือนกันนะคะเนี่ยระฆังคว่ำใช่ไหมคะ
อ๋อเจดีย์เป็นรูประฆังคว่ำครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมย่อมุมนะครับสี่เหลี่ยมย่อมุม
อ๋อ อืม
ขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปนะครับขออนุญาตนะครับ ผมขอกราบท่านก่อน
นะ
นะครับ
ไปเลยคือ
ขออนุญาต
ขออนุญาตขึ้นนะคะ
นะครับขอ นั่นเลยนะครับก็คือตรงนี้นะครับพี่ปูขึ้นมาเลยครับ
ค่ะ ตรง
ตรงนี้เราจะเห็นนะครับว่าล้อมรอบเจดีย์ทั้ง4ทิศนะครับจะเป็นพระพุทธรูป ปางอะไรครับพี่ปู
ปางมารวิชัยใช่ไหมคะ
มารวิชัยครับปางมารวิชัยปางที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้นะครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
เป็นพระศรีสุคตก็คือเป็นตถาคตตัวแทนพระพุทธเจ้าแล้วด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายก็จะมี
อืม
อัครสาวกนะครับก็คือพระ
อะไรสาวก
อัครสาวกสามพระองค์นะครับก็จะยืนอยู่ก็สันนิษฐานนี้ของผมเฉยๆนะครับท่านผู้ชมครับอาจจะผิดจะถูกไม่แน่ใจนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรและก็พระมหากัสสปะ
อืม อ่า อืม
ซึ่งเป็นมหาอัครสาวกนะครับของพระพุทธเจ้านะครับสร้างไว้
ซึ่งจะมีแบบนี้ทั้งสี่มุมของเจดีย์
สี่มุมของเจดีย์เลยครับ
ทุกทิศเลยใช่ไหมคะ
ครับทุกทิศเลยครับจะเป็นรูปพระปางมารวิชัยทั้งหมดแล้วก็ในเจดีย์เนี่ยสันนิษฐานไว้เมื่อก่อนนะครับว่า
ค่ะอืม อืม
เป็นที่บรรจุของพระบรมสารีริกธาตุนะครับแต่ตอนนี้อาจจะ
อืม อืม
ปรักหักพังไปทางกาลเวลา
อ๋อ
นะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเห็นเหมือนกันนะครับพี่ปูครับ
อ๋อที่เหมือนกับที่ตรงนี้เมื่อสักครู่นะคะ
ด้านนี้นะครับ ท่าน ผู้ชมจะเห็นนะครับว่าตรงกัน
ที่เราอ๋อ
ก็จะเป็นเจดีย์ลาย นะครับเจดีย์ลายเจดีย์องค์เล็กนะครับ
อืม เจดีย์ลายนี้ก็มีสี่มุมไหมคะ
สี่มุมเหมือนกันครับแล้วก็สันนิษฐานนะครับว่าสมัยโบราณเนี่ยความเจริญรุ่งเรืองนี้รุ่งเรืองมากนะครับเราจะเห็นว่าวัดเนี่ยจะใหญ่โตกว้างขวางนะครับด้านนี้ก็จะมีนะครับ
สี่มุมเหมือนกันนะคะ อืม
ด้านนี้ก็จะมีนะครับเป็นเจดีย์ลายเช่นกันนะครับเป็นเจดีย์ลายก็จะเป็นสี่มุมนะครับสี่มุม
ค่ะ แล้วที่เราเห็นไกลๆอยู่นั่นนะคะ
นะครับ ไกลๆนี่น่าจะเป็นเจดีย์ใหญ่อีกเจดีย์หนึ่งนะครับเป็นข้อสันนิษฐานนะครับว่าเป็นเจดีย์ใหญ่นะครับเจดีย์ใหญ่เป็น2เจดีย์นะครับในบริเวณวัดแล้วที่เราเห็นด้านข้างกับวิโบสถ์เนี่ยน่าจะเป็นวิหารเล็ก
อืม
นะครับวิหารเล็กเป็นข้อสันนิษฐานเฉยๆนะครับที่เห็นไกลๆนะครับที่เห็นไกลๆนู่นก็จะเป็นวิหารนะครับเป็นวิหารของวัดวิหารทองนะครับเป็นวิหารของวัดวิหารทอง พี่ภูเชื่อไหมที่นี่ก่อนที่จะค้นพบเนี่ย เป็นสถานที่ตั้งของสถานที่ราชการเยอะ
อ๋อ
นะครับเมื่อก่อน
มีอะไรบ้าง
ก็มีป่าไม้เมื่อก่อนผมยังมาทันนะครับ
อ๋อ อ่า
ผมมารับราชการที่นี่ปีพุทธศักราช 2514 ด้านนี้ยังเป็นป่าไม้เก่านะครับป่าไม้เก่าที่ดินเก่า
อืม อืม อ๋อ
นะครับฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นพระราชวังจันทร์เนี่ยก็จะเป็นโรงเรียน
อ๋อ อืม
พิษณุโลกพิทยาคมนะครับแล้วก็ค้นพบ พระราชวังจันทร์ก็เลยขุดขึ้นมาแล้วก็บูรณะจนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับอยากให้ท่านผู้ชมที่รับชมรายการไลฟ์สดของทางจิตอาสานะครับถ้าท่านมาพิษณุโลกแล้วอย่าลืมเลยครับ มาพิษณุโลกเมื่อไหร่แล้วอย่าลืมมาเที่ยวให้ได้
อืม อืม
นะครับ
จะได้รู้ว่าในพระราชวังจันทร์ก็จะมีวัดต่างๆมากมายซึ่งหนึ่งในนั้นคือวัดศรีสุคตนะ
สุโขทัย พี่ภูครับถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมท่านใดอยากจะ มาเที่ยว จังหวัดพิษณุโลกแล้วนะครับแล้วก็ไหว้พระพุทธชินราชที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุแล้ว
อืม ค่ะ
เสร็จวรมหาวิหารเสร็จแล้วนะครับจะเดินทางเข้ามาฝั่งนี้นะครับก็สามารถข้ามทางสะพานวังจันทร์ได้นะครับ
ค่ะ
ตรงพระราชวังจันทร์นะครับสร้างเสร็จแล้วทางสะดวกครับแล้วก็เข้ามาสักการะ
ใช่
บูชา วัดวิหารเก่าที่นี่จะเป็นสิริมงคลมากครับ ครับ ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมไว้ครับ
ค่ะ ค่ะและตอนนี้เราก็ทางกำลังพลจิตอาสาของเราพร้อมแล้วที่จะมาพัฒนาบริเวณแห่งนี้ให้ดูสะอาดสะอ้านสวยงาม
ได้ครับเดี๋ยว จะได้ไปพาไปแล้วก็สัมภาษณ์กำลังพลครับว่าวันนี้มีความรู้สึกอย่างไรที่ได้มาพัฒนาครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตำรวจภูธรเนี่ยเขาจัดกิจกรรมจิตอาสาแบบนี้แทบทุกเดือนเลยใช่ไหมคะ
เชิญเลยครับ ทุกเดือนครับทุกเดือน
อย่างน้อยเดือนละครั้งนะ
อย่างน้อยเดือนละครั้งครับแต่จริงๆแล้วเดือนหนึ่งบางเดือนก็มากกว่า1ครั้งครับบางเดือน 2-3 ครั้งครับ
ใช่เราพากำลังพล เราพากำลังพล เราของเราที่ภายในสังกัดของภูธรจังหวัด
ครับ
ที่ใครว่างก็มาทำกิจกรรมซึ่งเรา จะไม่มาไลฟ์สดอย่างเดียวเราก็ไหนๆมาแล้วเราก็พากำลังพลมาช่วยกันทำความสะอาด
<laughs> ครับ อย่าให้เสียโอกาสครับอย่าเสียเวลาเพราะว่าเราจิตอาสาเนี่ยเราทำความดีด้วยหัวใจอยู่แล้วครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ใช่เห็นว่า
อะไรที่เราทำได้เราทำหมดครับ
ค่ะเห็นว่าเมื่อเร็วๆนี้นะคะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาทางภูธรพิษณุโลกก็ได้ไปมอบสิ่งของให้กับ
ครับ
ผู้สูงอายุที่ไหนนะคะ
โดยท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
อ่า
6นะครับท่านพลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรีนะครับแล้วก็
อ่า
ท่านพลตำรวจตรีวรวัฒน์มะลิท่านเป็นจิตอาสา
อ่า
904 นะครับแล้วก็
ค่ะโดยหลักๆก็นำโดยจิตอาสา904นี่แหละ
04 ครับไปมอบที่
ที่เราพาไป
อบต.มะตูมครับผู้สูงอายุ
ใช่ใช่เดี๋ยวทางทีมงานเราน่าจะมีภาพตรงนั้นให้ชมสัก 2-3 ภาพเนาะโอเคค่ะ
ครับได้ครับได้ครับ
ค่ะแล้วก็หลังจากชมภาพแล้วเดี๋ยวเราไปดูตรง จิตอาสาพัฒนาของวันนี้กันเลย
วันนี้ครับครับได้ครับท่านผู้ชมครับเชิญเลยครับครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นภาพที่จิตอาสา 904 ในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกได้ไปร่วมกันนะคะมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับผู้สูงอายุที่อำเภอพงพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาอยู่ท่ามกลางของกำลังพลจิตอาสาของภูธรจังหวัดพิษณุโลก
ของตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกครับ
ใช่ซึ่ง
วันนี้โดยการนำของสารวัตรยังกับสารวัตรธวัชชัย
ใช่ ใช่
กำลังกำมักกำเม่นกันนะครับตอนนี้เราจะทำความสะอาดวิหารตรงนี้โบสถ์นะครับว่าให้สะอาดหน่อยครับ
ค่ะค่ะ ใช่ อย่างที่เราบอกเราไม่ได้มาไลฟ์สดอย่างเดียวเรามาแล้วก็มาทำความสะอาดให้บริเวณวัดด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ใช่
ซึ่งกำลังกำจัดวัชพืชกันเลยนะคะซึ่งได้ขึ้นมา
ครับ เราก็ช่วยหน่อยนะครับ <laughs> จิตอาสา 904
มาเลยนะคะเราได้งานนะคะจาก ไหนได้ อันนี้มาจากภูธรพิษณุโลกกันทุกคนเลยใช่ไหมคะเนี่ยอ๋อ มาว่า ได้แบ่งจากงานประจำมาทำงานจิตอาสาเราจะทำกันตอนไหนก็ได้ใช่ไหมคะใช่ถือว่าเรามานี่มาทำความดีด้วยหัวใจนะคะ รู้สึกยังไงบ้าง แบบ ให้ เราได้มา ไม่มาอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่พอ ร่วมทำอยากจะถามความรู้สึกของพี่นะคะที่ได้ร่วมมา กับ
ให้
เพื่อนๆที่นี่
โบราณสถานเรามีความสะอาดแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ
ใช่ใช่หลักเราก็อยากทำอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่มีใครผู้นำพาทำเราใช่ไหมพอได้มีโอกาสแบบนี้เราก็ร่วมกัน ค่ะ เยี่ยมเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูความรู้สึกของ
ครับ อีกคนหนึ่งครับอีกคนหนึ่งกำลังกำมักกำเม่นครับ
น้องๆอีกสักคนหนึ่งคะนี่
เอาคนนี้ดีกว่าครับ
ไหนคะทางไหนทางไหน
<laughs> ชื่ออะไรครับขอทราบหน่อยครับ
ร้อยตำรวจโทวริน ร้อยตำรวจโทหญิงวรินทร์เฉลิมขึ้น
ร้อยตำรวจโทวรินทร์พรนะครับตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกนะครับวันนี้เราก็มาช่วยกันนะครับเพื่อความสะอาดของบ้านเมืองเรานะครับรู้สึกยังไงครับเวลาได้ทำจิตอาสาทำความดีแบบไม่ต้องหวังสิ่งใดตอบแทน
ก็ดีต่อใจนะคะ
ดีต่อใจนะครับ <laughs> ดีต่อใจนะครับครับครับ
ค่ะเดี๋ยวมาทางนี้ด้วยนะคะนี่ทางนี้นะคะนี่โซนวัยรุ่นโซนวัยรุ่นวัยรุ่นเขาก็จะมาทำความสะอาดกันนะคะอันนี้มาด้วยใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มาด้วยใจนี่มานี่อยากให้ดูทักทายคุณผู้ชมหน่อยนะคะ บอกหน่อยน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อสิบตำรวจตรีนิติศาสตร์หรือเรืองครับ
โอ้เสียงน้องเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะคะเนี่ยตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดผ่านเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะคะเคยเข้าไปดูไหมคะ
ไม่เคยเลยครับ
<laughs> ตอนนี้เราก็จะต้องไปดูแล้วนะคะ
ครับผม
เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานซึ่งเพจของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนี้ก็จะมีทั้งหลายช่องทางเลยมีทั้ง Facebook มีทั้ง YouTube มีทั้ง Instagram แล้วตอนนี้ก็ TikTok นะคะกำลัง fever มากเลยอย่าลืมเข้าไปดูนะ search คำว่าโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานก็จะได้แล้วเดี๋ยวขออนุญาตถามก่อนเมื่อกี้เห็นสำเนียงน้อง เป็นเอกลักษณ์มากมาจากจังหวัดอะไรคะ
พิษณุโลกครับ
พิษณุโลกเลยเหรอเป็นคนพิษณุโลกโดยกำเนิดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เสียงน้องเหมือนคนสุพรรณเลย โอเคค่ะขอบคุณมากที่วันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับก็ วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราก็ผมและก็พี่ปูนะครับ
ค่ะ
กับกำลังพลของตำรวจภูธร จังหวัดพิษณุโลกนะครับเรามาร่วมทำจิตอาสาทำความสะอาดวิหารนะครับเป็นซึ่งผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าน่าจะเป็นโบสถ์เก่า ของวัดศรีสุคตนะครับ วันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับพี่ปู
โอ้โหวันนี้สุขกายสุขใจมากวันนี้นะคะทุกวันแดดฝนจะตกนะคะวันนี้แดดรู้เห็นเป็นใจค่ะไม่ร้อนมากเลยนะคะลายรอบตั้งใจทำกันจริงๆนะคะ
ครับ ครับ วันนี้เราไลฟ์สดไปด้วยนะครับทำความสะอาดไปด้วย
ทำความสะอาดไปด้วยอย่าลืมไปดูกลุ่มนู้นนะคะนะทุกคน
ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ ครับครับ
ทำงานกันจริงจังนะคะทำงานกันจริงจังนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเดี๋ยว เสร็จจากตรงนี้แล้วเพื่อเวลาเรายังเหลือเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกวัดหนึ่งที่เราสัญญาไว้ตั้งแต่ต้น
วัดวิหารทองครับวัดวิหารทองนะครับครับ
วัดวิหารทองนะคะ นะคะคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวตอนนี้ดู กำลังพลจิตอาสาของภูธรจังหวัดพิษณุโลกที่ทำความสะอาดกันไปสักระยะหนึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาไปที่
วัดวิหารทองครับวัดวิหาร
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้ที่เราบอกว่าจะพาไปชมอีกวัดหนึ่งตอนนี้เวลาเราไม่พอละ
ไม่พอแล้วครับ
น่าเสียดายเวลา
เนื่องจากเวลาไม่พอครับ
ไลฟ์สดเราเหลือน้อยแล้วนะคะ
เวลาไลฟ์สดเราหมดลงแล้วครับวันนี้ก็
ค่ะค่ะ
ผมและก็พี่ปูนะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับ มีโอกาสเข้ามาให้ได้นะครับจังหวัดพิษณุโลกเรานะครับมีหลายที่นะครับที่เราสามารถ ไปเที่ยวชมได้นะครับ
ใช่
แล้วก็อยากให้ทุกท่านมาที่นี่ถือว่าเป็นที่สุดท้ายที่ท่านจะมาแล้วก็ได้มา ถวายสักการะนะครับพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาท ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับที่พระราชวังจันทร์นะครับ
ค่ะและก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะฝากคุณผู้ชมติดตามเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะติดตามได้ทั้งทางช่องทาง Facebook
YouTube
YouTube
ครับ YouTube
แล้วก็มี Instagram ด้วยนะ
การ Instagram ก็มีครับ
แล้วก็มีใน TikTok ก็มีใน TikTok ก็มีไลฟ์สดด้วยค่ะ
มีหมดทุกช่องทางครับทุกช่องทางของโรงเรียนจิตอาสาเรานะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมไว้นะครับว่าขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับติดตามให้ได้นะครับในเรื่องของโรงเรียนจิตอาสานะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุข
ค่ะ
แก้ไขในสิ่งผิดสืบสานในพระราชปณิธานภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงผมสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา